สบายดีทุกคน นี่มื้อนี้เรามาเฮ็ดเส้นข้าวปุ้นทุกคน ลวกเส้นข้าวปุ้น มื้อนี้เราเฮ็ดกินเมนูข้าวปุ้นเด้อทุกคน นี่แซ่บๆมื้อนี้เราก็รอให้มันเปื่อยซะก่อนเนาะ แล้วเราสิไปล้างน้ำอีกสองน้ำ โว้เส้นเหนียวนุ่มคัก น้ำมันก็เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งสิให้เบิ่งน้ำมันเด้อ อันนี้คือเหยื่อข้าวปุ้นทุกคน นี่เราสิกินเหยื่อกะหล่ำเนาะ เราบ่มีผักอันอื่นปน เรามีแต่ผักอันนี้ เราก็เลยคนขนาด มีตอนมีตอน โอ้โห นี่ มาเด้อไผอยากนำเด้อ แซ่บๆมื้อนี้ก็ได้ รสชาติก็เข้มข้นขนาดทุกคน มีตอนมีตอนพร้อม ข้าวปุ้นบ้านนอกทุกคน <laughs> เฮ็ดเอง เมนูตามใจปาก ตามใจผู้อยากเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อมากินนำปาน้อยเด้อทุกคนเด้อ แซ่บๆมื้อนี้ก็ได้ บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่เมนูข้าวปุ้นนี่แหละ มาทุกคนสำเร็จ เราสิเอามาล้างน้ำทุกคน โอ้เอามาใส่น้ำมาใส่น้ำ เบิ่งก่อนว่าสิได้หรือบ่ โอ้เส้นมัน เหนียวนุ่ม เส้นน้อยๆเนาะทุกคน มันเป็นเส้นน้อย แซ่บๆ เราเอาข้าวปุ้นเวียดได้มื้อนี้ อืม เส้นมันแล้วแฮงทุกคน <laughs> ลวกโดนโพด ลวกโดนโพดทุกคน ลวกโดนโพด อืม นี่ทุกคน สำเร็จ เราก็จะได้เส้นมาประมาณนี้ทุกคน เส้นมัน เหนียวนุ่ม เส้น เส้นน้อยเนาะ หรือว่าเส้น เส้นเล็กบ่เขาเอิ้น คนไทยเอิ้นเส้นเล็ก <laughs> อืม นุ่ม เดี๋ยวมาลองกินลองเบิ่งทุกคน นี่เหยื่อมัน มักกินหลายๆเนาะ มักกินเหยื่อหลายๆ ต้องจัดหลายๆ นี่ ซิมทุกคนซิม เราต้องได้ใส่มือเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าเราล้างมาสะอาดแล้วเด้อทุกคนเด้อมือเด้อ ล้างมือสะอาดเรียบร้อย กินได้แบบนี้ นี่ ใส่น้ำทุกคน โอ้ เข้มข้น ลวดลงไปเลย สิเอาน้ำแดงๆมันใส่ เอาน้ำหน้ามันใส่ก่อน จวด อีกหน่อยหนึ่ง นี่ รับรองว่าแซ่บแน่นอนทุกคน มาเด้อมาเด้อ สำเร็จเรียบร้อย นี่ มาเด้อ มากินเมนูข้าวปุ้นนำปาน้อยเด้อทุกคนเด้อ นี่ ซึ่งว่าข้าวปุ้นนี่เราเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเนาะ น้ำก็เฮ็ดเอง ข้าวปุ้นก็ลวกเอง มีแต่ผักเนาะเฮ็ดบ่ได้ <laughs> อันนี้เราซื้อมาทุกคน เราซื้อมาแล้วก็เอามาซอยเองเนาะ กะหล่ำปีทุกคน มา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 กินนำกัน แซ่บๆมื้อนี้ นี่ ลองก่อนถ้วยหนึ่ง เหนียวนุ่มเส้น แซ่บ ข้าวปุ้นเวท